เรามาที่เรื่องราวของการสร้างสถิติใหม่นะฮะของสมาชิกจาก บี ที เอส ในโลก Twitter กันหน่อยครับ จองกุกครับสมาชิกของ บี ที เอส ครับไม่ได้เป็นมือใหม่ในเรื่องของการสร้างสถิติแน่นอนนะเพราะก่อนหน้านี้จองกุกเองครับเคยสร้างสถิติมาแล้วหลายอย่าง ส่วนการสร้างสถิติครั้งใหม่นะครับของจองกุกเนี่ยเกิดขึ้นกับสื่อโซเชียลมีเดียยอดฮิตอย่าง Twitter ครับโดยโพสต์ล่าสุดที่มีชื่อว่า Never Not ของเขาครับได้สร้างสถิติใหม่ด้วยการเป็นโพสต์บน Twitter ที่มีคนเข้ามากดไลค์เนี่ยถึงหลัก สอง ล้านไลค์ได้เร็วที่สุดนะฮะเท่าศิลปินเท่าที่ศิลปินของเกาหลีเนี่ยเคยทำมาด้วย
ครับ
โดยสถิตินี้นะครับไม่ได้เป็นสถิติเดียวที่จองกุกทำได้ในวงการบันเทิงเกาหลีครับแต่หมายถึงวงการโซเชียลมีเดียโลกด้วยนะคุณ เพราะว่าเขาถือเป็นคนแรกๆในโลกในขณะนี้ที่มียอดคนเข้ามากดไลค์ให้กับโพสต์ใน
อืม
Twitter นะครับถึง สอง ล้านไลค์ นะห้าโพสต์ด้วยกันนะซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือว่าคนธรรมดาก็ตามครับ
โดยจองกุกครับเป็นนักร้องเสียงเมนของวง บี ที เอส ครับและเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดของวง ในส่วนของการนำเพลง Never Not ของศิลปินหนุ่มอย่าง Love นะครับมา cover ทำให้มีแฟนเพลงเข้ามาชมเป็นจำนวนถึง หนึ่ง ล้านครั้งครับภายใน สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งก็ถือเป็นการสร้างสถิติใหม่บน Twitter เหมือนกันครับ